โอ้ hello สวัสดีครับคุณอยู่รายการ STOKETV นะครับตอนนี้และตอนนี้เราก็จะมาตอบปัญหาเกี่ยวกับ True Money Wallet นะครับผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมที่ผมไม่ได้ทำคลิป True Money Wallet ออกมาโดยเร็วนะครับผม เนื่องจากมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับผมแล้วผมก็จะมาตอบคำถามที่คนถามกันมาเยอะมากเลยครับผมทั้งในเพจทั้ง ในคลิปเองด้วยครับผม โดยข้อมูลนี้จะอ้างอิงมาจาก ทางเว็บไซต์ True Money Wallet โดยผมทาง True Money เนี่ยครับ มาดูคำถามแรกเลยครับผมก็คือ True Wallet คืออะไรครับผม True Wallet เป็นกระเป๋าตังออนไลน์จากทาง True Money ครับผมที่สามารถนำไป ซื้อเติมเงินจ่าย ได้อย่างสะดวกนะครับผม แล้วถามว่าเติมเงินจาก ที่ไหนถึงจะสะดวกสุด แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงผมสเก็ตนะสแกนไม่ใช่ <laughs> เลื่อนหน้าจอให้ดูเลยครับผม โดยทางที่เขาแนะนำก็คือเราแนะนำให้ผูกบัญชีธนาคารไว้กับ Wallet เนื่องจากทำเพียงครั้งเดียวแล้วสามารถสั่งซื้อให้แอปดึงเงินได้ตลอดเวลา ปัจจุบันธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงศรี ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารธนชาติ และธนาคารCIMB ธนาคารทหารไทย โปรโมชั่นเติมเงินตั้งแต่ 2,000 บาท ระบบจะคืนเงินให้ภายหลังการเติมนะครับผม แล้วคำถามที่ 2 ว่าTrueWallet รับ True Money ได้ไหม ที่จะเติมเงินผ่าน True Money ขอตอบเลยนะผมว่าได้นะครับผมดูเลยครับผม แลกเงินเข้า True Wallet โดยใช้บัตรเงินสด True Money ได้หรือไม่ ถ้าตอบก็คือใช้ได้ครับผม ใช้โทรศัพท์มือถือเครือข่าย TrueMove H เท่านั้นนะครับผม แล้วกดดอกจัน 456 ดอกจัน รหัสบัตร True Money ตามด้วย สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะผม โดยเงินจะถูกเติมเข้าบัญชี wallet ของท่านเลยนะผม โดยจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 14% นะครับผม มันเป็นเหมือนการเติมเงินมือถือครับผม ถ้าเกิดใครเคยเติมเงินมือถือของทาง True ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ถามว่าทำไมยังต้องมี <laughs> ค่าธรรมเนียมอีกล่ะ ทั้งที่เป็นของ True เอง True เป็นสินค้าต้นทุนที่จัดการค่าธรรมเนียมสูงอะไรว่าไปของมันนะครับผม แล้วถามว่า wecard คืออะไรแล้วก็ wecard ก็คือเป็นระบบการชำระผ่าน Mastercard ที่ทาง Mastercard ที่ทาง True Wallet ไปร่วมกับทาง Mastercard นะครับผม ที่สามารถใช้แทนบัตรเครดิตได้นะครับผม แล้วคำถามต่อมาก็คือ ซื้อได้ที่ไหนบ้าง wecard สามารถซื้อได้กับร้านค้าในประเทศไทยเท่านั้นนะครับผม ซื้อแล้วก็สามารถผูกกับGoogle Pay Store แล้วก็ Apple Play Store นะผม Apple App Store นะผม ถามว่าผูกกับ Steam ได้ไหม ไม่ได้ครับผม PayPal ไม่ได้เหมือนกันนะผม อย่าไปพิสดารที่จะทำนะผม ผมเคยลองแล้ว แล้วเรามาดูช่องทางกันทางการเติมเงินกันเลยดีกว่านะครับผม ว่ามีอันไหนบ้าง โจโจ ทำอะไรผมก็จะมีธนาคารนะผม มีไทยพาณิชย์กรุงไทย กรุงศรีธนาคาร อะไรเนี่ย กรุงศรี กรุงเทพ ลืมกรุงเทพไป ธนชาติ ICB อะไรเนี่ย เดี๋ยว อ๋อ IMB อ๋อ CIMB ไม่ค่อยรู้จักนะผม <laughs> แล้วก็ TMB ครับผม โดยช่องทางที่ผมแนะนำนะ น่าจะอยู่ใกล้บ้านท่านก็คือ 7-Eleven นะ แต่เติมขั้นต่ำอยู่ที่ 500 บาทนะ สูงนะ <laughs> ไปที่ Family Mart นะผมก็ดูวิธีตามในหน้าจอของท่านที่ท่านเห็นได้เลยนะครับผม ผมแนะนำนะ ทาง True ไปทางเซเว่นนะ แล้วจะเติมเงินไงเหรอ บอกแคชเชียร์ว่าเติมเงินออนไลน์ เขาก็จะถามกลับมาว่าของอะไร ก็ให้คุณยื่นโค้ด ไม่ใช่โค้ดของผมนะ โค้ดของพวกคุณ ไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ทาง CP นี่ก็ได้นะผม ปิดระงับชั่วคราว อ๋อ คือเขากำลังอัปเดตระบบอยู่ครับผม ผมเคยไปเติมอยู่ Top Market ก็เติมได้ครับผมตั้งแต่ 300 ครับผม มันจะต่างกันไปครับผม AirPay นี่คือ AirPay Counter นะผม เติมผ่าน AirPay ธรรมดาไม่ได้นะครับผม ต้องเข้าใจด้วย จุด True Money นี่ก็ ถามว่ามีเยอะไหม ผมเห็นแต่ CP ยอมรับเลย เห็นแต่ CP แล้วช่องทางที่ผมแนะนำอีกช่องทางหนึ่งครับผม นั่นก็คือตู้ True Money ครับผม ใครที่อยู่ใกล้ศูนย์ True หรืออะไรพวกนี้ก็จะเคยเห็นนะผม จะเป็นตู้ ผมก็ไปเติมอยู่บ่อยๆครับผม มันไม่มีค่าธรรมเนียม เติมขั้นต่ำกี่บาทก็ได้ ผมเติม1บาท ผมก็ยังเคยเติมมาละ หน้าด้านไปเติม <laughs> แล้วก็ตู้บุญเติมครับผม อันนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะผม แต่จะเปิดให้เร็วๆนี้นะผม เดี๋ยวผมจะมา แนะนำให้ท่านผู้ชมได้ <laughs> ดูอีกทีนึงผม แล้วก็ตู้ BB Top Up นะครับผม ก็เป็นตู้ เติมเงินอีกตู้หนึ่งนะผม ถ้าอยู่ตามต่างจังหวัดน่าจะไม่ค่อยรู้จักกันนะ <laughs> แล้วก็ตู้ Easy Top Up นะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะผม รู้สึกว่ามันจะอยู่แถวตาม อะไรวะ เดี๋ยวลืมไปแล้ว <laughs> รถไฟฟ้ามั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะผม แล้วก็ถาม แล้วก็มีคำถามต่อไปครับผมว่า เดี๋ยวแป๊บนึงขอสกอร์เมาส์ดูหน่อย โจโจ โจโจ ถามว่ามันจ่ายเป็นเงินสดได้ไหม ไม่ได้นะครับผม คือแบบจะ ถอน คือจะถอนจากแอปเข้าธนาคารนี้ทำได้ครับผม อันนี้แนะนำเลย มันถอนได้ แต่ไม่ใช่ว่าถอนแล้วมันจะได้ภายในวันนั้นเลยนะครับผม มันจะไปได้วันถัดไปนับจากวันที่คุณเริ่มถอนนะผม ได้เวลา 9:30 มั้ง ประมาณนั้นนะครับ แล้วถามว่ามันใช้ได้อะไรบ้างจ่ายบิลเนี่ย ผมบอกเลยนะจ่ายบิลได้เยอะดี True มันจ่ายได้หมดแหละ ค่าอุปโภคบริโภคอะไรนี่ก็มีเยอะ บัตรเครดิตอะไรมีเยอะครับผมถ้ามีเคาน์เตอร์เซอร์วิสด้วยก็แจ่มเลยครับผมไม่ต้องเดินออกจากบ้านละ ส่วนเติมเงินนี่คือเติมเงินมือถือนี่อัปเดตใหม่ครับผมสามารถเติมเงิน ให้ค่ายไหนก็ได้นะครับผม แล้วก็บัตร True Money ครับผมก็เหมือนเดิมครับผม แล้วก็AirPay อะไรเนี่ยเดี๋ยว ไม่ใช่ AirPay ดิ ที่ Pay อะไรมันคือเป็น store ของประเทศญี่ปุ่นเอ้ยจีน <laughs> จีนนะครับผม ซื้อสติกเกอร์ไลน์ก็เอาบัตร รหัสบัตร wecard ไปเชื่อมต่อกับนี้ครับผมไม่งั้นก็ซื้อบัตร True Money ไปเติมนะผม <laughs> ง่ายๆครับผม ไปดูฝั่งทาง wecard ไม่มีอะไรนะผมไม่ต้องมาดู <laughs> มีเงินที่40 บาท <laughs> ไปเติมผ่านตู้ True Money มาผมเนี่ยครับ มันจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากจะเติม AirPay แบบไม่ต้องไปยุ่งยากผมก็ให้เติมผ่าน TrueWallet ก็ได้นะครับผมเติมง่ายดีครับผม แล้ววันนี้เราก็ขอ <laughs> ตัวลาไปก่อนนะผมมาตอบคำถามแค่นี้ครับผม คำถามที่พบบ่อยจริงๆนะที่ผมเห็นเนี่ย มันประมาณนี้นะถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ถามใต้คลิปนี้ได้นะผม ได้เลยนะผม ครับผม <laughs> สำหรับคนที่ยังมีคำถามเพิ่มเติมผมให้กดเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยครับผมไม่งั้นก็ไปที่แอปนะครับผม แอปมันจะมีให้อยู่แล้วนะแอปมันจะมีคำถามเลื่อนมาข้างๆนี่ครับ แล้วจะเห็นนะผมมันจะเขียนว่า FAQ นะผมกดเข้าไปเลยครับผม มีหมดทุกคำถามที่คุณถามผมมาครับผมก็เอาคำถามเอาคำตอบมาจากที่นี่ครับผมมีหมดนะครับผม ส่วนไหนไม่มีก็ไปติดต่อทางเคาน์เตอร์เลยครับผมทางเคาน์เตอร์ของทาง True นะครับผมไปติดต่อได้เลยครับผม สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอไว้ไปเพียงแค่นี้ผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับผมอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนอื่นได้รับชมกันด้วยครับผม บายกันไปเพียงแค่นี้ครับผมบายครับ